สวัสดีค่ะนักเรียนม.3 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดข้อที่ 3 ในใบงานที่คุณครูให้ไป เรื่องของพาราโบลา ทีนี้ในข้อที่ 3 เนี่ยมันก็จะเป็นโจทย์ประมาณว่า คุณครูให้หนูติ๊กว่า สมการไหนที่เป็นสมการของพาราโบลาบ้าง แล้วสมการไหนที่ไม่ได้เป็น เรามาเริ่มจากตรงนี้ก่อน อันดับแรกจะให้ดู สมการของพาราโบลา ซึ่งสมการของพาราโบลาเนี่ยจะมีรูป อยู่ว่า ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ อันนี้คือรูปของสมการพาราโบลา ที่คุณครูชี้ลูกศรไป ใช่แล้วจะมีรูปอยู่ว่า y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ x y เป็นตัวแปรและ a b c เป็นค่าคงตัว เด็กๆดูนะ อันนี้ตัว x นี่ตัว x ตัว y ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยเขาเป็นตัวแปร แล้วตัว a นี่ a b c ตัวเนี้ยเขาจะเป็นค่าคงตัว โดยที่ a จะต้องไม่เท่ากับ0ถ้า a ไม่เท่ากับ0หมายความว่าไง หมายความว่าเจ้าตัวนี้ เจ้าตัว ax เนี่ย มันจะต้องมีอยู่ มันจะต้องไม่หายไปตัวนี้ โอเคนะคะ เรามาเริ่มโจทย์กันเลย โจทย์ข้อที่ 1 y เท่ากับ 3x บวก6 y เท่ากับ 3x บวก6ในข้อนี้ในข้อที่ 1 เนี้ย คุณครูพิจารณาว่ามันเหมือนในสมการพาราโบลาไหม ในข้อ1ถึง4เนี่ยคุณครูแอบเอาสมการพาราโบลามาไว้ตรงนี้ มาไว้ริมๆตรงนี้ในข้างล่าง มุมล่างขวาให้นักเรียนได้แอบดู สมการของพาราโบลาเนี่ยเขาจะต้องอยู่ในรูปที่ว่า y เท่ากับ a x กำลังสอง บวก b x บวก c แล้วเรามาดูข้อที่ 1 y เหมือนกันอ่ะ คราวนี้อันที่2มันต้องเป็น ax กำลังสองแต่หนูดูลูก มันอยู่ในรูปของ ax กำลังสองไหม ไม่อยู่เพราะอะไร เพราะว่าเจ้าตัวนี้ x เนี่ย ถ้าเป็นพาราโบลาเขาต้องกำลังสอง แต่ว่าในโจทย์ข้อนี้ x เขาไม่กำลังสอง นั่นหมายความว่าข้อนี้ ไม่เป็นสมการพาราโบลา ดังนั้นเราติ๊กเลย เราขีดเครื่องหมายถูกลงที่ ข้อนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ข้อ 2 ข้อที่ 2 y เท่ากับ6 เอ๊ะ y เท่ากับ 6 มันเหมือนในรูปของสมการพาราโบลาไหมพาราโบลาเขาต้องเป็น y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c อันนี้เขามี y เหมือนกันแล้วเขามี 6 เลยเขามีตัว c เลยเขาไม่มี ax กำลังสองเลย เป็นไหม ไม่เป็น ดังนั้นข้อนี้ก็ไม่เป็นค่ะ ข้อแรกถูกครูหายไปแล้วอ่ะข้อที่สองโจทย์บอกว่า y เท่ากับ 2x กำลังสองบวก3อ่ะในข้อนี้เรามาลองดูกันเอ๊ะมันมี y มี y มี 2x กำลังสองเรามีตัวนี้ละตัวที่1ตัวที่2มี c ด้วย ทีนี้คุณครูอยากปรับให้มันอยู่ในรูปนี้อยู่ในรูปของสมการพาราโบลาก็คือรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ก็จะได้ว่า y เท่ากับ ax ax กำลังสองหนูก็ดูตัวไหนที่ติดอยู่กับกำลังสองก็คือ 2 x กำลังสองบวก bx มี bx ไหม มีค่ะ นี่ แต่ว่า b เขาคือ 0 0x แล้วก็บวก c ซึ่ง c ในข้อนี้คือ 3ซึ่ง c ของเขาก็คือ 3 นั่นเอง ทีนี้ทำไม b เป็น 0 ได้ เพราะว่าจากที่เราได้ดูไปในข้อแรก ไม่ใช่ดูไปในข้อแรก ดูไปในสมการของพาราโบลาเขามีข้อยกเว้นอยู่ข้อหนึ่ง ก็คือเขาจะบอกว่า a ต้องไม่เท่ากับ 0 แต่ครูถามว่า b เป็น 0 ได้ไหม ได้ c เป็น 0 ได้ไหม ได้ ถ้า b เป็น 0 c เป็น 0 แสดงว่าอาจจะไม่มีตรงนี้ก็ได้ อาจจะไม่มี bx อาจจะไม่มี c ก็ได้ ถ้าเขาเป็น 0 แต่ตัวที่มีแน่ๆ จะต้องเป็นตัวนี้ค่ะ จะต้องเป็นจำนวนนี้ ก็คือจำนวน ax กำลังสองคือจำนวนที่ต้องมีแน่ๆ ดังนั้นเราเริ่มจากทางออกแล้วว่าสมการของพาราโบลาเนี่ย จะต้องมีเจ้าตัวนี้เลย เจ้าตัวนี้เลยเป็นเจ้าตัวสำคัญ นั่นก็คืออะไร ก็คือตัว x กำลังสองนี่ ตัว x กำลังสองนั่นเอง ตัวนี้เลยคือตัวสำคัญเลย สำคัญเลยเราดาวให้เขาเลย เป็นตัวสำคัญเลย ดังนั้นเราดูง่ายๆลูก ถ้าเป็นสมการพาราโบลาจะต้องมี y เท่ากับ ax กำลังสอง บวก bx บวก c อาจจะมีด้วยก็ได้ หรืออาจจะไม่มีก็ได้ เรามาดูข้อนี้ เป็นไหม ข้อนี้เป็น เพราะมี x กำลังสองเป็นต่อไป y เท่ากับ 6x 6 y เท่ากับ6ลบ x กำลังสองข้อนี้เขาหลอกเรา ให้หนูลองเขียนอยู่ในรูปของสมการพาราโบลา ก็จะเป็น y เท่ากับ ลบ x กำลังสอง บวก bx มีไหม ไม่มี ถ้าไม่มีแสดงว่า b เขาเป็น0ก็เป็น 0x บวก c คือ 6 ค่ะ ข้อนี้เหมือนเขาสลับที่กันเนี่ย ตรงนี้สลับที่กัน เขาสลับที่หลอกเรานิดเดียว ดังนั้นข้อนี้เป็นไหมลูก เป็นสมการของพาราโบลา ไปข้อต่อไป ข้อต่อไปข้อที่5ข้อนี้ง่ายๆเลย ข้อนี้ x เขาเป็นกำลังสองไหมเนี่ย ไม่เป็น หมายความว่าเขาไม่เป็นสมการของพาราโบลาค่ะ ข้อที่6 y เท่ากับ x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก5โอ้โห ข้อนี้มาถึงอลังการงานสร้าง ที่สุด x กำลัง3ก็มา แต่ สมการของพาราโบลา จะต้องอยู่ในรูป y เท่ากับ a x กำลังสอง บวก bx บวก c แต่ว่า ในโจทย์ข้อนี้เป็นกำลังสามเลยแสดงว่าใช่พาราโบลาไหม แสดงว่าไม่เป็น ข้อที่7อุ้ยข้อนี้คุณครูเห็นแล้ว มีกำลังสอง มี x กำลังสองแล้ว ใช่แน่ๆเราลองมาเขียนเพื่อความมั่นใจ y เท่ากับ ax กำลังสองคืออะไร a คือลบ5ล่ะทีนี้ x กำลังสอง บวก bx b ไม่มีลูก b เป็น0บวก c เขียนได้ไหมเขียนได้ เนี่ยมันเป็นกำลังสองปุ๊บอะเรารู้เลยว่ามันเป็นพาราโบลา ดังนั้นข้อนี้เป็นสมการของพาราโบลานะคะและข้อสุดท้ายคุณครูให้หนูตอบเลยว่าเป็นไหม ข้อนี้ y เท่ากับ 548x คำตอบก็คือ ไม่เป็นสมการของพาราโบลาเพราะอะไรลูกเพราะว่า x มันไม่ได้กำลังสองเห็นไหมเราสังเกตง่ายๆดังนั้นคุณครูขอสรุปเลยนะคะขอสรุปเกี่ยวกับ สมการของพาราโบลาเลยขอสรุปเลยว่า ถ้าเกิดว่า เป็นสมการของพาราโบลาให้เราดูแบบง่ายที่สุดเลยก็คือดูว่า มันต้องมี y เท่ากับ ax กำลังสอง คือต้องมี x กำลังสองอะ ประมาณนี้นะอันนี้เป็นการสรุปแบบง่ายๆเป็นแนวทางในการเวลาเราจะไปเดาข้อสอบหรือว่า ทำข้อสอบด้วยนะคะวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ